สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านกันเหงากันบ้างหรือเปล่าคะ หรือว่าผู้ปกครองรู้สึกสนุกเพราะว่ามีเด็กๆอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ครูเปิ้ลเองนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้อยู่บ้านด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็คิดถึงงาน คิดถึงเด็กๆนะคะ แล้วก็คิดถึงกิจกรรมที่เราร่วมกันนะคะเอ่อครั้งนี้นะคะสำหรับครูเปิ้ลนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้กับเด็กนะคะ ก็คือการสอนออนไลน์นะคะ ช่วงอาทิตย์หน้านะคะครูเปิ้ลจะเปิดสอนออนไลน์นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ รอติดตามกันนะ ในการสอนครั้งนี้ของครูเปิ้ลนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าครูเปิ้ลเองก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้สอนเอ่อนาฏศิลป์ทางออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นครั้งหนึ่งที่ครูเปิ้ลน่ะจะได้ถ่ายทอดท่ารำนะคะ ให้เด็กๆโดยผ่านช่องทางนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าครูเปิ้ลนะคะ จะสอนเทคนิคนะคะของการรำไทยในแต่ละท่าให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆคนไหนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูเปิ้ลจะดึงเข้าสู่ Facebook กลุ่มนะคะ ก็รับจำนวน เอ่อ ไม่จำกัดดีไหมคะ เนาะ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลนะคะ จะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ค่ะ ก็ครูเปิ้ลก็คิดถึงเด็กๆนะคะ แล้วก็อยากให้เด็กซ้อมรำไทยด้วยนะคะ ซ้อมรำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวลืมรำไทยนะ แล้วก็อยู่บ้านว่างๆก็ดัดมือนะคะ ฝึกจีบดัดมือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเออมาเจอครูเปิ้ลทางออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ครูเปิ้ลสอนออนไลน์นะคะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่รู้ว่านักเรียนนะคะจะได้รับคุณค่าอันสูงสุด นะคะ เพราะว่าครูเปิ้ลจะสอนเทคนิคต่างๆของรำไทยเลยค่ะ